สวัสดีครับร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ เดี๋ยววันนี้รีวิวนะครับ เป็นชุดแต่ง Corolla Cross นะฮะ นี่นะครับ จากค่าย AKC นะฮะ นี่นะฮะ มาดูสเกิร์ตด้านหน้านะครับ นะฮะ เป็นหน้ายักษ์เลย สเกิร์ตจุดนี้นะครับ นี่ขึ้นมาถึงตรงนี้นะฮะ เป็นเขี้ยวยักษ์นะครับ ดูโหดๆดูๆเลยนะฮะ นะครับ ดูชิ้นข้างนะครับ ชิ้นข้างจะแปะกัน เป็นสีบอลนะฮะ ที่กาบข้างของประตูนะฮะ เพิ่มมิติลวดลาย ให้ด้านข้างมีสีสันสปอร์ตขึ้นนะครับ นะฮะ ตรงสีบอลนะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ จากตรงมุมนี้นะครับ ขึ้นมาถึง สุดขอบตรงนี้เลยนะฮะ ไล่ไปเลยนะครับ ด้านหลังขึ้นเต็มนะฮะ ชิ้นใหญ่เลย นะ ดูมุมกว้างสวยๆกันนะครับ คาดเอวนะฮะ ด้านหลัง เป็นสีดำตัดบอลนะครับ นี่นะฮะ ก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ สปอยเลอร์นะฮะ สีดำ สปอร์ตนะฮะ ฮิตกันนะฮะ ตอนนี้สปอยเลอร์เป็นสีดำนะครับ นี่นะฮะ เข้าด้านหลังกับกระจกนะฮะ ลงตัว เรียบร้อยนะฮะ อีกคันหนึ่งนะครับ กับชุดแต่ง Corolla Cross นะฮะ ค่าย AKC นะครับ ที่ร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ ถ้าแต่งรถสวยๆแบบนี้สนใจติดต่อกันมาได้เลยนะฮะ ที่เพจ Facebook Thenineauto และ www Thenineauto นะครับ มีลิงก์ใต้ด้านล่างของคลิปนะฮะ ติดต่อกันมาได้เลยนะฮะ ที่ Line @official นะฮะ @ นำหน้านะฮะ thenineauto นะครับ ทักมากันสอบถามกันได้เลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปแต่งรถสวยๆแบบนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ กดกระดิ่งกดทุกกดเลยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆกับทางร้านแต่งรถของเรานะครับ แต่งรถ Thenineauto สวัสดีครับ